สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางของปู่สังขะนะครับ ปู่สังขะเพิ่นให้เลขรัฐบาลไทยมาแล้วเด้อนะครับ เลขบ่หลายโตนะครับ มีเลขวินแล้วก็เลข 3 โต พร้อมจับคู่ให้บ่หลายคู่นะครับ ก็ลองไปติดตามว่าปู่สังขะเพิ่นให้เลขตัวใดมา ลองไปติดตามรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับ หมอรวยก็พามาตามนะครับแนวทางปู่สังขะเด้อนะครับ ช่วงนี้ปู่สังขะก็เป็นช่วงงานกฐินนะครับ ก็จะบ่ว่าง เพิ่นก็เลยส่งนะครับ ตัวเลขมาให้ทางไลน์นะครับ ให้หมอรวยเอามาแบ่งปันพี่น้องเอฟซีทางช่องนะครับ หมอรวยก็จดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอามาลงให้นะครับ อาจจะเป็นเว้าแทนนะครับ อาจจะบ่ได้เป็นเสียงปู่นะครับ ในช่วงนี้นะครับ เนื่องจากว่าปู่เพิ่นติดงานกฐินนะครับ ก็ส่งให้มาเป็นรัฐบาลไทยเด้อนะครับ ฝั่งลาว เดี๋ยวจะค่อยเอากันเด้อนะครับ สำหรับเลขฝั่งลาวเดี๋ยวหมอรวยขอไว้ถ่านะครับเนาะ ช่วงนี้ก็เอารัฐบาลไทยไปก่อนเด้อนะครับ สำหรับเลขรัฐบาลไทย ปู่ให้มาแล้วนะครับ เลขบ่หลายคู่นะครับ เป็นเลขวินนะครับ ก็ใช้วินมาคือเก่านะครับ แล้วก็สิมีเลขวิ่งนะครับ จับคู่มาให้พร้อมนะครับ เป็นเลขบ่หลายคู่นะครับ สำหรับปู่สังขะนะครับ เอานะครับ ก็สิมีเลขวินนะครับ ประมาณหกคู่คือเก่านะครับ เลขวินหกคู่นะครับ ก็สิมี 14 นะ 70 39 นะครับ ก็เลขวินนะ ก็เอาในหกตัวนี้เราวินกันนะครับ ก็จะได้เลขสามตัวนะครับ ส่วนเลขวิ่งปู่ก็ให้มาคือกันนะครับ เลขวิ่งนะครับ ให้มาแค่สองคู่นะครับ ก็คือเลขวิ่งนะครับ 4 กับ 3 นะครับ ในงวดนี้รัฐบาลไทย 43 นะครับ ปู่บ่ได้บอกว่าบนล่างเนาะ แต่ว่าปู่ก็ให้มานะครับ เลขวิ่ง 4 กับ 3 น่าจะเป็นบนล่างแล้วครับพี่น้องนะครับ ส่วนสามตัวปู่ให้มาคือกันนะครับ สามตัวนะครับ ให้มาสามคู่นะครับ วินในนี่ละ ในเลขหกคู่ที่ปู่ หกตัวนะครับ ที่ปู่ให้มานะครับ ก็มี 349 239 039 นะครับ เลขสามตัวนะครับ ปู่ให้มานะครับ ก็ถือว่าเลขสามตัวนะครับ สามคู่บ่หลายเนาะนะครับ ส่วนเลขจับคู่สองตัวให้น้อยนะครับ งวดนี้ปู่ให้น้อยนะครับ เลขรัฐบาลไทยบ่หลายคู่นะครับ ลองเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง มีตัวใดมักในใจตรงกับปู่หรือบ่มักก็ลองเบิ่งเลขวิ่งแล้วก็จับเลขวินใส่กันก็ได้เนาะ สำหรับแนวทางของปู่เด้อนะครับ ปู่จับให้มานะครับ มี 14 70 30 แล้วก็ 69 นะครับ เลขจับให้มาแค่สี่คู่นะครับ สำหรับแนวทางของปู่สังขะนะครับ หลวงปู่ก็เมตตาแบ่งปันเลขเพื่อนบ้านฝั่งลาวนะครับ ก็ถือว่าเข้าดีเนาะ ส่วนใหญ่นะครับ โดนๆจะหลุดเนาะ ก็ถือว่าแนวทางปู่แม่นอยู่นะครับ งวดนี้นะครับ ปู่ก็ให้มาแล้วเป็นรัฐบาลไทยเด้อนะครับ หมอรวยก็อ่านไปสู่ฟังแน่แล้วล่ะนะครับ พี่น้องก็คอยเบิ่งตัวเลขไปนำกันนะครับ ว่า ผู้ให้มาตัวใดลองจดเบิ่งนะครับ วินนี่ก็สิมีหกคู่แล้วครับ โอ้ บ่แม่นนะครับ วิ่ง เลขวินนะครับ มีอยู่หกตัวนะครับ เลขวินหกตัวเนาะนะครับ ทวนอีกครั้งนะครับ คือ 147039 นะครับ เลขวินของปู่นะครับเนาะ ปู่ก็จับคู่ให้มานะครับ บ่หลายตัวดอกนะครับ ผู้ที่รอคอยเลขปู่สังขะก็ได้แล้วเด้อนะครับ รัฐบาลไทย เดี๋ยวฝั่งลาวหมารวยตามอีกทีหนึ่งเนาะ อีกท่านอาจารย์ท่านอื่นก็จะพยายามตามให้เด้อนะครับ แม่เพชรก็จะได้ลืมดอกพี่น้อง เห็นทักเข้ามาหลายคนอยู่นะครับ ให้หมอรวยแล้วกฐินก่อนนะครับ แล้วกฐินก็ไม่เชียวน้อยเนาะ มื้อนี้ก็สิพากันไปร่วมงานบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณนะครับ อยู่ทางวัดทุ่งเศรษฐีนะครับ เสร็จแล้ว <coughs> ถวายกฐินแล้วเนาะ ก็จะได้พาเร่งหารัฐบาลไทย แล้วก็ฝั่งลาวมาฝากมาต้อนเนาะนะครับ ส่วนตัวเลขของปู่สังขะนี่ เดี๋ยวค่อยเบิ่งนำกันเด้อนะครับ มาเบิ่งว่าเพิ่นให้รัฐบาลไทยตัวใด ขึ้นให้เบิ่งนะครับ จั่งสิได้จดถูกนะครับ จะบ่ได้ผิดพลาดกันนะครับ สำหรับแนวทางของปู่สังขะนะครับ เอาไปชมตัวเลขกันนะครับ ว่าปู่ให้ตัวใดมาแน่นะครับ ตามนี้เลยนะครับ เลขวินนะครับ 147039 นะครับ วิ่ง 4 กับ 3 นะครับ จับให้ก็คือ 349 239 039 นะครับ ปู่ให้มามี 14 70 3 03 แล้วก็ 69 นะครับ เป็นชุดรัฐบาลไทยปู่สังขะเด้อนะครับ เอาลองเบิ่งพี่น้องมักนำบ่นะครับ มักตัวใดก็เลือกเอาครับผม สำหรับแนวทางของปู่สังขะนะครับ พี่น้องมักตัวใดนะครับ เลือกเอาเลยนะครับ เพิ่นให้มาบ่หลายคู่ น่าเล่นน่าสนใจเนาะนะครับ แนวทางก็ชัดเจนเนาะนะครับ สำหรับปู่สังขะนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ก็ไปร่วมงานกฐินนำกันเด้อนะครับ ที่วัดทุ่งเศรษฐีเนาะ เอฟซีผู้ใดว่าง ผู้ใดอยากไปก็ไปนำกันได้นะครับ ช่วง 4 โมงแลงนะครับ จะเริ่มเข้าสู่พิธีการบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณนะครับ แม่เขียวน้อยก็ไปล่วงหน้าแล้วนะครับ ล่วงหน้าแล้วเด้อนะครับ แม่เขียวน้อยนะ เดี๋ยวหมารวยกับแม่ตุ้ยกับพอลลี่ก็ตามหลังไปนะครับเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันที่วัดทุ่งเศรษฐีเด้อนะครับ ก็ตามนี้เด้อนะครับ ตัวเลขชัดเจนเนาะนะครับ พี่น้องเอฟซีก็ลองจดเบิ่งนะครับ มักตัวใดก็เลือกเอา สรรหาเอานะครับ เพิ่นคัดให้มาแล้วเลขหกตัวนะครับ หกตัวนี่คือเลขวินนะครับ ส่วนเลขวิ่งก็ 4 กับ 3 จับมาก็ 349 239 039 นะครับ เลขจับคู่ก็มีสี่ตัวนะครับ 14 70 03 69 นะครับ ชัดเจนเนาะครับสำหรับตัวเลข เอาพี่น้องผู้ใดอยากไปร่วมงานวัดทุ่งเศรษฐีท้าวเวสสุวรรณนะครับ เพิ่นให้โชคเนาะ แม่เขียวน้อยเพิ่นขอพรนะครับ มันก็ได้สามตัวอีหลีพี่น้อง สามตัวตรงเนาะนะครับ ก็เลขบ้านนั่นแหละเพิ่นตัดเอานะครับ เลขบ้านเพิ่น 128 หมู่ 3 นะครับ เพิ่นก็ซื้อ 138 นะครับ เพิ่นก็ได้นะครับ 318 เพิ่นก็ได้สามตัวอยู่เนาะ เลขหกครับ เอาก็เป็นดวงของเพิ่นเนาะ เพิ่นก็อธิษฐานขอเพิ่นได้นำหมู่แนวซั่น ได้อีหลีนะครับ หมู่เฮาบ่ได้นำเพิ่น เอาก็เป็นที่น่าเสียดายเนาะ สำหรับแนวทางเลขท้าวเวสสุวรรณวัดทุ่งเศรษฐี เอานะครับ แล้วกฐินเฮาต้องค่อยขอเพิ่นใหม่นะครับ ขอโชคขอลาภคือเก่าละ ผู้เพิ่นก็เมตตาทางช่องเฮาดอก เมตตาเอฟซีอยู่เนาะครับ เดี๋ยวอาจารย์ท่านอื่นแม่เพชรนะครับ หรืออีกหลายๆท่านก็สิพยายามตามให้นะครับเนาะ แต่ว่าก่อนอื่นก่อนใดเฮาก็ชมนะครับ เลขปู่สังขะก่อน เลขลาวเพิ่นก็แม่นอยู่เด้ ปู่สังขะนะครับ เลขลาว แต่ว่าที่แน่ๆ มื้อนี้เป็นรัฐบาลไทยเด้อนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ หมอรวยบ่มีเพจเด้อนะครับ อย่าหาในเพจ หาเพจบ่ค่อยพ้อดอก หมอรวยมีช่องอยู่ของหมอรวยนะ ก็สิหมอรวยช่วยได้นะครับ พารวยตัวจริงเนาะนะครับ แล้วก็สรวยดอนน้อยนะครับ เป็นช่องทางเฟซบุ๊กนะครับ บางคนไปหาในเพจก็เป็นเพจปลอมเด้อนะครับ เป็นแสน ของหมอรวยอีหลีหน่อยๆนึงเด้อนะครับ บ่ค่อยได้ลงคลิปทางเฟซปานใดเนาะ หลักเลยก็คือยูทูบเด้อนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ทางหมอรวยช่วยได้ พารวยนะครับ ช่องยูทูบ แล้วก็หมอรวยปันโชคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่นะครับ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมเด้อนะครับ เบิ่งตัวเลขไปนำกัน เลขปู่ให้มานะครับ ก็ตามนี้นะครับ ให้โชค ให้หมาน ให้ร่ำ ให้รวยกัน สำหรับแนวทางปู่สังขะเด้อนะครับ หรือเฮามีเลขวิ่งในใจเฮา เลขจับคู่ในใจเฮา เอามาจับคู่กับเลขวิน เลขวิ่งของปู่ได้นะครับ ก็ขอให้โชค ให้หมาน ให้ร่ำ ให้รวยกัน สู่ผู้สู่คน ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ